สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเฮ็ด ห่อหมกปลาค่อครับ ตำข้าวเบื่อครับ เดี๋ยวตำข้าวเบื่อครับ แรกแล้วครับ แรกแล้วเดี๋ยวไปตำเครื่องแกงเครื่อง เครื่องต่อเครื่องหมกต่อครับ แล้วก็มาตำรวมกับข้าวเบื่อครับ นี่เรียบร้อยครับ ครับ เครื่อง ตำเครื่องครับ พริก หอมกระเทียมตะไคร้ครับ มาครับตำเครื่องก่อนครับพี่น้อง ครับ ตะไคร้ พริก ลงไปก่อนครับ หอมกระเทียมใส่ทีหลังครับ ตะไคร้ใส่ตู้เย็นไว้มัน บ่ค่อยสดเท่าไหร่ครับมันเละๆ แต่มันก็หอมอยู่ครับ ใส่เกลือหน่อยครับ กระเม็ด ครับตำครับ ได้แล้วครับ หอมกระเทียมใส่ครับ กระเทียมหอมครับ ตามครับ เดี๋ยวตำกระเทียม หอมให้แรกกันครับ ครับหอมกระเทียมแรกแล้วครับ ไม่ต้องให้มันแรกเลยครับ ไม่ต้องให้มันละเอียดเลย เดี๋ยวเราใส่ นี่ไปตำรวมกันเลยครับข้าวเบื่อที่เราตำไว้ครับ หมก ปลาค่อ แบบบานๆครับ แซ่บๆ นี่ทีมงาน บอกใส่ข้าวเบื่อหลายๆจัดให้นะครับ เรียบร้อยครับ รอติดตามตอน หมกตอนปรุงเครื่องครับปรุงเครื่องแล้วก็ใส่ห่อหมกครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับปลา มีทั้งปลาค่อครับปลาค่อ ปลาค่อกับปลาเข็งครับ กับปลาเข็ง ปลาหมอครับนี่ครับ กับปลาค่อ กับปลาค่อตัวโบใหญ่ครับ มีทั้งหมดได้ซื้อห้าสิบบาทครับ มื้อฝนตกครับมื้อ เมื่อวานนะครับฝนตก แล้วมันบืนขึ้นจากสระครับเขาจับมาไข่ ครับเดี๋ยวมาปรุงเครื่องครับพี่น้อง ครับปรุงเครื่องครับ เดี๋ยวพริกแกงเนี่ยตำลงไปเลยครับ โอ้ เครื่องเน้นๆเลยครับไม่ต้องห่วงเครื่อง ข้าวเบื่อเพียบเลย ทีมงานได้กินข้าวเบื่ออะไร แป้งนัวครับ ผงปรุงรสครับ ขาดไม่ได้ครับ ปลาร้า ขาดไม่ได้ปลาร้า ครับ หมกแบบบ้านๆครับ แบบบ้านๆแซ่บนัวๆปลาร้า น้ำ ทีมงานน้ำมาแซงหน่อยครับแค่นครับ เราต้องคน แล้วก็ชิมมันก่อนค่อยเอาปลาใส่ แล้วถ้าปลาคนแล้วมัน ปกล้าชิมครับมันสีขาวครับ หอมเครื่องครับ หอมข่าตะไคร้ ชิมครับ อืม เมื่อกี้มัน ช้อนตักปลาร้า อืม กันมายำมันจืดโทษน้ำปลาหน่อย กันยัดน้ำปลาลงแล้วมันจืดครับ ปลาลงเลยครับ ปลาลงคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คลุกเคล้าเข้ากัน ทุกซอกทุกมุมครับ ใส่ผัก ผักอีตู้ครับผักอีตู้หรือแมงลักครับมันก็ผักชีลาวครับ หมกแม่บานๆครับแซ่บๆ เรียบร้อยครับ พร้อมใส่หมกเลยครับ
ตักใส่หมก เอาพอก่อนเนาะบ่พอเท่าใดก็ค่อยเฉลี่ยใส่กัน น่ากิน ข้าวถั่วเฉลี่ยใส่กันครับพี่น้องใส่นี้แด ไปตามขนาดเนาะ โอ้น่ากิน แซ่บๆครับ หลายก็เติมอันที่ นี่ลงไปครับ ขออนุญาตวางครับพี่น้อง ถั่วเฉลี่ยใส่กันหลายๆปึ๊บ นะครับพี่น้องเครื่องใส่ไปเลยเน้นๆบ่ห่วงเครื่องครับหอมดี แซ่บ แซ่บย้อนขอบหม้อนี่นะพี่น้อง โอ้ โอ้ย เฮ็ดให้น้ำลายไหลพี่น้อง ปึ๊บ
เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวใส่ซึ้งนึ่งครับ
นี่ค่ะ
พี่น้องสุดแล้วครับ นี่ครับหน้าตา ตอนใส่บ่มีผัก อันนี้เก็บผักมาครับ ตักตำลึง เน่าครับแล้วก็ข่าอ่อนครับมะเขือครับ ครับกินกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับ นี่ครับหน้าตา หมกปลาค่อกับปลาเข็งครับ ครับหมกแป๊บบานๆครับ แซ่บๆครับ ซึ่งผักก็มีผักเน่าเขือ ก็ไอ้ยอดตำลึง ก็คาครับนอคาอ่อนครับมาครับกินด้วยกันครับพี่น้อง แซ่บๆแบบบ้านๆ สวัสดีครับ มาครับ อืม ครับ ผักตึงดุนเปียจังครับพี่น้อง แซ่บครับแซ่บ น้ำร้อนบ้าน ใบผักชีลาวใบตู้ หอม น้องขาออก ไงครับ อืม หวานครับ น้องคาหวานดี แต่ว่าใช้เครื่องไหลครับยัง แล้วบุกมาเครื่องมันหายครับ ตอน ครับ